สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่เพื่อนเพื่นน้องน้องทุกๆกคนครับวันนี้ครับผมลุงทัดสูตรเลขพารวยพี่น้องครับพบพี่น้องของเราในงวดวันที่1เมษานะครับวันนี้ครับจะมานําเสนอครับเป็นเลขชนเด่นล่างสามสูตรแล้วผมจะตัดด้วยเลขแต้มล่างแล้วก็จะตัดเลขเด่นอีกชุดหนึ่งอ่ะทําไมมันเป็นแบบนี้ผมจะอธิบายแบบนี้ครับ ผมจะใช้สามสูตรนี้ครับที่งวดก่อนก็เข้านะครับอันนี้คือชุดแต้มแต้มงวดปัจจุบันนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าแต้มห้าซึ่งผมลงให้ดูงวดนี้ได้แต้มเก้าพี่น้องครับแต้มเก้าแต้มสี่แต้มห้าอะผมยกแต้มมาไว้ตรงนี้นะครับพี่น้องจะได้ไม่สับสนนี่นะนี่คือแต้มและต่อมาครับ จะเป็นชนเลขเด่นล่างสามสูตรงวดที่ผ่านมาชนกันแล้วได้หนึ่งกับสามคือชุดนี้นะครับชนออกมาแล้วได้หนึ่งกับสามก็คือชุดนี้นี่นะครับที่ชนกันมาเข้าสามสองแต่มันเป็นตัวไม่เด่นตัวเด่นจะเป็นแค่สี่หางนี้กับหกเป็นหกหางนี้ ่ะผมเน้นไปที่ชนแต้มด้วยเหมือนกันงวดนั้นและงวดนี้พี่น้องครับสูตรนี้ชนกันออกมาแล้วได้1.4.5่สี่ห้าอ่ะผมจะยกยอดออกมาตรงนี้คือหนึสี่ห้าและทีนี้พี่น้องครับผมจะตัดด้วยเลขเด่นสูตรนี้อ่ะผมนั่งคำนวณดูเออมันก็เดินดีใช้หน่วยบนบวกร้อยครั้งที่3าบวกรหัส9ก้าหนซึ่งงวดนี้ได้เลยครับ ได้หกเจ็ดปดเกผมเลยเอาสี่หนึ่งห้ามาชนเจ็ดแปดเ้าหแล้วผมมาตัดด้วยเลขแต้มล่างถ้าเดินต่อท้าทั้งหมดท้าสูตรทั้งหมดทั้งสามสูตรนี้นะถ้ามันเดินกันมันจะได้แบบนี้ครับกรณีนี้เอาสี่มาชนสี่เจ็ดสี่ 4, 7, 4 8ดสี่เก้าสี่หสี่เจ็ดสี่แปดสี่เ้าสี่ห เอาหนึ่งมาชนหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งหกและเอาห้ามาชนห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าหกแล้วตัดด้วยเลขแต้มล่างแบบนี้ครับแต้มล่างของเราคือแต้มเก้าแต้มสี่แต้มห้าอ่าถ้ากรณีที่สี่เจ็ดเอาสี่มาชนชุดนี้เอาสี่มาชนเจ็ดชนแปดชนเก้าชนหกแล้วมาดูครับ กรณีสีและจะมีแต้ม9แต้ม4แต้ม5ไหมสี่4ก็แต้มห4ึแต้มสอง่าแต้มสามแต้มศถ้า4มาไม่มีแต้มอ่ะมาดู1ครับถ้าหนึงมางวดนี้เราจะได้17181916าอ่ะมาดูครับ1 7แต้ม8ไม่มี1 8แต้ม9อันนี้เข้าแล้วนะครับอันนี้เข้าแต้มของเรา เอาหนึงมาชน8ตัวนี้มาเข้าแต้ม9ตัวนี้อัต่อครับ19แต้ม0 16ยแต้มเไม่มีสรุปถ้าเลขเด่นหนึ่งมาจะเข้าชุดแต้มคือ18อย่างเดียวพี่น้องครับและตัวเติดเป็นตัวเป็นที่เป็นตัวที่ผมชอบด้วย1งวันนี้อ่าสี่หโดยเฉพาะ1กับ5นี้ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะโอเคงวดนี้ อ่ะผมจะให้เด่นที่หนึ่งไปก่อนถ้าหนึ่งมามีหางเดียวพี่น้องครับคือหนึ่งแปดแต้มเก้าตัวนี้ถ้านหนึ่งแปดมาที่แต้มเก้าเอาหนึ่งเก็บนี่ไงพี่น้องครับแต้มแปดโอ้ผมลืมหนึ่งเก็บครับหนึ่งเก็บไม่ใช่ขออภยัยหนึ่งเก็บนี้แต้มของเราตรงนี้อ่ะผมสับสนไปเองสรุปท่าหนึ่งมามีหางเดียวคือหนึ่งแปดที่เข้าแต้มเก้า ขยับมาถ้าเด่นห้ามาเอาห้ามาชนเจดชนแปดชนเก้าชนหกห้าเจ็ดได้แต้มสองไม่มี 5, 9, แต้มสองห้าแปดแต้มสามไม่มีห้าเก้าแต้มสี่พี่น้องครับจะมาเข้าที่ห้าเก้าห้าตัวนี้มาชน9้าตัวนี้เข้าแต้มสี่ตัวนี้อ่ะก็จะได้อีกคางหนึ่งคือห้าเก้าพี่น้องครับ และถ้าห้าหกแต้มหนึ่งไม่มีสรุปถ้าสูตรผมใช้สามสูตรนะครับวิธีทำพี่น้องครับให้เอาหลักแสนบวกหลักหมื่นแล้วก็บวกหลักสิบบนบวกด้วยรหัสสามสามเก้าจะได้หนึ่งสี่ห้าสำหรับงวนนี้ส่วนสูตรนี้ให้ใช้หลักหน่วยบนบวกล 10, 1, หลักสิบที่หนึ่งเดี๋ยวนะครับผมดูแต้มหนึ่งผมลืมเขียนตัวนี้หน่วยบนบวกหลักสิบที่หนึ่งนะพี่น้องครับ บวก10ที่1แล้วบวกรหัส6 6 1 1นะและแสนบวก3 1 1หนึจะได้ชุดนี้เอา3สูตรนี้ชุดนี้มาตัดกันเหลือเลขเด่นคือ4 4 4 4ีี่นี้เข้าหมดทุกสูตรเลยทุกอืมเข้าหมดทั้ง3สูตรเลยอ่าแล้วถ้า1 หนึ่งหนึ่งนี้มาสองสูตรพี่น้องครับถ้าหนึ่งนี้มาสองสูตรถ้าห้าห้านี้มาสองสูตรถ้ากรณีถ้าสี่มามันไม่มีใครจะวิ่งสี่หรือรูดสี่ก็ได้หรือเอาสี่มาชนแต้มเลยถ้าสี่แต้มเก้าก็คือสี่ห้าสี่แต้มสี่ก็คือศูนย์สี่ สมาในแต้มห้าก็คือสี่หนึ่งเท่านั้นถ้ากรณีที่สี่มานะผมยกมาตรงนี้สี่ที่ได้แต้มเก้าคือสี่ห้าพี่น้องครับตัวนี้จะได้สี่ห้านะถ้าสี่มาในแต้มสี่ก็จะได้ศูนย์สี่ถ้าสี่มาในแต้มห้าก็จะได้สี่มาในแต้มห้าก็จะได้ที่สี่หนึ่งเป็นห้าได้อยู่แค่นี้ครับถ้ากรณี ถ้ากรณีที่สี่มาและถ้าแต้มมันเข้าแต่ถ้าเอาสี่มาชนสูตรนี้มันไม่มีแต้มในนี้ถ้าสี่เก็ดสี่แปดสี่เก้าสี่หกมันตัดแต้มไม่ได้แต่แบบนี้พี่น้องครับถ้าสี่เนี่ยสี่สี่ถ้ามาชนในนี้หรือแต้มผิดหรือสูตรนี้ผิด แต่ผมมั่นใจว่าเลขสามตัวล่างงวดนี้สี่หนึ่งห้านี้มีโอกาสมาสูงวัที่ผ่านมาผมก็ให้วิ่งหนึ่งกับสามนะครับผมชอบหนึ่งกับสามมากแต่งวันนี้มันทนกันได้ที่สี่หนึ่งห้าโดยเฉพาะหนึ่งแล้วถ้าหนึ่งมาพี่น้องครับหนึ่งจะมีอยู่แค่สองสูตรนี้ หนึ่งมาจะมาหนึ่งแปดหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกแล้วถ้าเอาหนึ่งมาชนสูตรนี้จะมาชนมาตรงกันก็คือหนึ่งแปดตัวนี้และก็หนึ่งหกปกติจะใช้สองสูตรนี้ตัวไหนถูกกันเอามาชนสูตรที่ไม่มีหนึ่งสูตรนี้มันไม่มีหนึ่งมันจะมาเข้าหนึ่งแปดซึ่งจะมาตรงกับสูตรนี้ชนหนึ่งแปดและก็หนึ่งหกในนี้อ่ะ เป็นตัวที่เด่นแล้วก็เข้าแต้ม9ด้วยครับเข้าแต้ม9ด้วยถ้า18มานะ16เป็นตัวกันตัวรองแต้มเไม่มีแล้วถ้า5มาแต่พี่น้องครับ5 2าสูตรนี้มี5เอา5มาชน5 1 5 4 5 3ในนี้ไม่มี4ไม่มี1ไม่มี3เลยถ้ากรณี5มานะครับ51 54 53 แต่ถ้าเอาห้ามาชนเจ็ดชนแปดชนเก้าชนหกก็แสดงว่ามีสูตรใดสูตรหนึ่งผิดในนี้ถ้าห้ามานะครับแสดงว่าสูตรนี้ห้าชนนี้ไม่มีหนึ่งสี่สามมันไม่ตรงกันตัวนี้อาจจะสูตรนี้ผิดหรือไม่มีห้า แต่ถ้าเอาห้ามาชนในสูตรนี้มันจะมาเข้าเต้มแต้มสีต่ตัวนี้คือห้าแปดเอาห้ามาชนสูตรนี้ได้ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าสามนี่นะครับถ้าเอาห้าสองตัวที่มันชนกันมาชนนี้ห้าหนึ่งจะมาเข้าแต้มหกไม่มีห้าสี่ มาเข้าแต้มเก้าอ่ะถ้าห้าตัวนี้มานะจะมีห้าสี่ก็เลยที่กลับมาชนฝั่งนี้นะครับไม่ชนตัวนี้นะถ้าเรากลัวตัวนี้ผิดเอาสูตรนี้มาชนสนี้ก็จะได้ที่ห้าสี่ที่เข้าแต้มเก้านะอ่ะก็จะเป็นห้าสี่สี่ห้าตัวนี้มันก็มีแหละอ่ะอยู่ประมาณนี้ครับวิธีทําก็ตามนี้ครับลองไปคํานวณดู แล้วมันจะได้แบบนี้และแต้มก็วิธีทําของเลขแต้มนะครับผมลงไว้แล้วนะครับอ่าใครอยากจะไปดูหรืออ่านี้วิธีทำร้อยบนบวกร้อยครั้งที่3าบวกรหัสศูนก็จะเป็นเลขแต้มสองตระหนเดินมาหลายงวดแล้วนะครับที่ผมลงส่วนมากผมจะลงในคลิปเรียวนะครับโอเคพี่น้องครับนี่คือชนเด่นล่างตัดด้วยแต้มล่างและประกบด้วยเลขเด่นล่างอีกชุดหนึ่ง จับใจความได้เด็ดเด็ดเนื้อเนื้อคือหนึ่งปดห้าเก้าพี่น้องครับหนึ่งปดกับห้าเก้าถ้าสูตรเดินต่อโดยเฉพาะหนึ่งปดครับโดยเฉพาะหนึ่งปดนะอ่ะอรอลุ้นกันครับ จะมีสิทธิ์มาไหมพี่น้องก็ลองวิเคราะห์ตามนี้ดูครับถ้าชอบค่อยนำไปใช้นี่คือคำเตือนครั้งสุดท้ายโอเคพี่น้องครับสูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้นะครับก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจครับถ้าชอบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ไว้นะครับเผื่อผมลงข้อมูลพี่น้องอาจจะพลาดข้อมูลกดกระดิ่งแจ้งไว้นะครับโอเคครับขอบพระคุณมากโชคดีทุกคนครับวันนี้สวัสดีครับ